เลขาธิการกพฐ.ร่วมพิธีเปิดงานอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix it Center เทศกาลปีใหม่ 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมและปล่อยขบวนคาราวานอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix it Center เทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2567 โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมณบริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางจราจรอันนำไปสู่การบาดเจ็บและเสียชีวิตตามนโยบายรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ระดมนักเรียนนักศึกษาอาชีวะจิตอาสาและครูอาจารย์สาขาวิชาช่างยนต์และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องจากสถานศึกษาในสังกัดทั่วประเทศจัดศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix it Center ครอบคลุม 77 จังหวัดจำนวน 101 ศูนย์บริการตามเส้นทางถนนสายหลักและสายรองทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยกิจกรรมนี้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทยเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนบูรณาการร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับภาครัฐและภาคเอกชนสร้างให้เด็กนักเรียนอาชีวศึกษามีจิตอาสาบริการสังคมทำงานเป็นทีมและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์พร้อมกับได้ฝึกงานจากประสบการณ์จริงอีกด้วยนอกจากกิจกรรม Fix it Center แล้วยังมีการนำเสนอนิทรรศการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำโดยนางพวงทองศรีวิไลผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนางภัทริยาวันพันน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษได้นำเสนอนิทรรศการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางและจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอเหมาะสมโดยมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ.เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย